หลังบ้านไม้หลังเก่าที่มีต้นมะม่วงกับบ่อปลาอยู่ข้างๆเพลงตื่นตั้งแต่ตีสี่ เธอขยี้ตาหาวยาวๆหนึ่งทีแล้วเดินไปเปิดเตาไฟที่ครัว นิพนธ์ยังนอนกลิ้งกอดหมอนอยู่บนฟูกบางๆไม่รู้เรื่องอะไรเลย นิพนธ์ลุกเลยเสียงเพลงดังมากกว่าหม้อแกงที่เดือดตอนเที่ยง ผัวสะดุ้งลุกขึ้นยังไม่ทันรู้ว่าเช้าแล้วหรือยังก็โดนสั่งทันที ช่วยหั่นหมูหั่นไก่ล้างผักด้วยเธอสั่งรวดเดียวแบบไม่ให้ตั้งตัว นิพนธ์ลุกเดินงงๆเดินไปหยิบเขียงกับมีดแบบครึ่งหลับครึ่งตื่น นี่ไม่ใช่เช้าวันแรกแต่มันเป็นแบบนี้มาเกือบเดือนแล้ว หลังเพลงบอกว่าอยากเปิดร้านข้าวแกงขายตอนเช้าให้ชาวบ้านเธอบอกแบบจริงจัง แต่ความจริงคือเพลงอยากเป็นแม่ค้าใหญ่ใส่ผ้ากันเปื้อนแล้วเดินสั่งผัว อย่าหั่นใหญ่แบบนั้นสินิพนธ์ หั่นเล็กๆจะได้ดูน่ากินเธอพูดขณะชิมน้ำพริก นิพนธ์พยักหน้าเบาๆ ทั้งที่ใจคิดว่าไม่ใช่แม่ครัวแล้วจะมารู้ได้ไงว่าหั่นเล็กแค่ไหน พอสายๆข้าวแกงเริ่มจัดใส่ถาดเพลงยืนจัดหน้าโต๊ะอย่างตั้งใจ นิพนธ์หิ้วโต๊ะออกหน้าบ้านตั้งเต็นท์ผ้าใบเล็กๆกันแดด บ้านหัวนาเป็นหมู่บ้านเล็กๆคนรู้จักกันหมด ร้านข้าวแกงเลยเป็นที่ฮือฮา ป้าสวัสดเดินผ่านยังแอบแซว ร้านนี้ผัวเป็นลูกน้องเมียนะเนี่ย เพลงยิ้มรับแบบไม่รู้สึกรู้สา แต่ตาหันไปมองนิพนธ์แวบหนึ่ง เออก็ดีแล้วเธอพูดกับลูกค้าขาประจำจะได้ไม่ต้องจ้างคนอื่นให้เปลืองเงิน นิพนธ์ยืนตักแกงแบบเงียบๆบางครั้งลูกค้าก็แอบขำ เพราะเห็นเขาโดนเมียสั่งจนชิน ถึงจะเหนื่อยแต่แกงก็ขายดี แกงส้มยอดมะพร้าวหมดก่อนสิบโมงลาบหมูก็แทบไม่เหลือ นิพนธ์เช็ดเหงื่อบนหน้าผากหันไปมองเพลงที่กำลังนั่งนับเงินในกล่อง เย็นนี้จะทำอะไรดีเพลงถามโดยไม่เงยหน้าจะไปซื้อของเพิ่มไหม นิพนธ์ยังไม่ทันตอบเพลงก็พูดต่อซื้อหมูสามชั้นด้วยนะจะทำหมูหวาน วันนั้นนิพนธ์ไม่ได้พูดอะไรเลยเกินสามคำ เขารู้หน้าที่ของตัวเองดี แต่ในใจแอบคิดว่าถ้าร้านนี้ขายดีไปเรื่อยๆเขาจะได้เลื่อนตำแหน่งจากลูกน้องเป็นหุ้นส่วนไหมนะ จบวันด้วยภาพสองผัวเมียนั่งแยกถุงแกงตอนเย็น เพลงสั่งไปเรื่อยๆส่วนนิพนธ์ก็พยักหน้าไปเรื่อยๆเหมือนกัน เช้าวันนี้อากาศเย็นๆ มีลมพัดมาจากทางทุ่ง กลิ่นดินหอมๆลอยมาเบาๆ นิพนธ์ยืนหั่นหมูอยู่ที่ครัว ส่วนเพลงกำลังโขลกน้ำพริกอยู่ข้างเตา เสียงดังตึงๆ จู่ๆเพื่อนบ้านชื่อเป้า เดินมาหานิพนธ์ที่หน้าร้าน มือถือถุงปาท่องโก๋มาให้ เฮ้ยพี่นิพนธ์ เป้าพูดเสียงเบา ได้ข่าวว่าทำงานทั้งวันเมียไม่ให้เงินเลยเหรอ นิพนธ์หัวเราะแห้งๆ ยังไม่ทันตอบ เป้าก็พูดต่อว่า อย่างนี้ไม่ไหวนะพี่ อย่างน้อยก็ควรได้วันละร้อยสองร้อย เมียขายดีจะตาย นิพนธ์ฟังแล้วเก็บไปคิด พอตอนสายร้านว่างหน่อย ก็เดินเข้าไปหาเพลงในครัว เพลง เขาเรียกเสียงเบา ถ้าฉันจะขอเงินใช้บ้างวันละนิดก็ยังดี เพลงเงยหน้าขึ้นทันที หน้าตาไม่พอใจ มือยังถือทัพพีอยู่เลย ทำไมอยู่ๆมาขอเงิน เพลงพูดเสียงเข้ม ข้าวแกงของกินก็ฉันออกหมด ฉันก็แค่จะเอาไปซื้อบุหรี่บ้างอะไรบ้าง นิพนธ์ตอบแบบเกรงๆ เพลงไม่พูดต่อ แต่เดินไปปิดเตาแล้วตักหม้อแกงขึ้นโต๊ะด้วยท่าทางแรงๆ มือไปโดนหม้อข้างๆ น้ำแกงหกลงพื้นเสียงดัง กลิ่นคลุ้งทั้งร้าน นิพนธ์รีบหยิบผ้ามาเช็ด แต่เพลงไม่ช่วย แค่ยืนมองแล้วถอนหายใจแรงๆ นี่แหละนะคนเรา เธอบ่นลอยๆ ช่วยงานไม่ว่าแต่พอได้หน้าแล้วอยากเป็นเจ้าของร้าน นิพนธ์ไม่พูดอะไรต่อ เช็ดพื้นจนเสร็จแล้วเดินออกไปนั่งที่บ่อปลาเงียบๆ ปลานิลว่ายวนอยู่ในน้ำ แดดเริ่มส่องมาที่แคร่ไม้เก่าๆข้างบ่อ เสียงนกก็เริ่มจางไป นิพนธ์ถอนหายใจเงียบๆ มือกุมหน้าผากเบาๆ เหมือนคิดอะไรไม่ออก เพลงเห็นผัวไม่กลับเข้ามาช่วยร้าน ก็ทำหน้าบึ้งแต่ไม่ตามไป พอเย็นลงหน่อย เพลงตักข้าวใส่ปิ่นโตเล็กๆ เดินออกไปเงียบๆ เธอวางปิ่นโตไว้บนแคร่ ไม่พูดอะไรแล้วเดินกลับเข้าบ้านทันที นิพนธ์นั่งมองกล่องข้าว เปิดดูเจอแกงจืดกับไข่เจียว กลิ่นเหมือนเมื่อเช้า เขาหยิบช้อนขึ้นมาตัก แกงยังอุ่นๆอยู่ ใจเริ่มอุ่นตาม วันนั้นสองคนไม่พูดกันอีกเลย แต่พอเช้าอีกวัน นิพนธ์ก็ลุกขึ้นมาช่วยหั่นหมูเหมือนเดิม เพลงก็ยังสั่งเหมือนเดิม แต่เสียงเบาลงนิดหน่อย กับมีข้าวเช้าเตรียมไว้ก่อนเรียกผัว ผัวเมียที่ดูจะยังไม่คืนดีกัน แต่ก็ไม่ทะเลาะแล้วเหมือนเมื่อวาน วันพฤหัสเพลงเดินกลับมาจากร้านขายของ พร้อมใบปลิวในมือ สีหน้าตื่นเต้นแปลกๆ นิพนธ์ฟังนี่ก่อน เธอพูดเสียงดัง ขณะถือใบปลิวสั่นๆอยู่ตรงหน้า ตลาดนัดวันเสาร์เขาเปิดโซนใหม่ ให้แม่ค้าไปขายของฟรีสามวันแรก นิพนธ์กำลังตัดผักอยู่ เงยหน้าขึ้นแบบยังไม่รู้เรื่อง แล้วก็พยักหน้าเหมือนเดิม ดีเลยเราจะไปขายข้าวแกงที่นั่น เพลงพูดเสียงจริงจัง ฉันจะได้ขยายร้านออกไปบ้าง คืนนั้นเพลงจัดของเตรียมไว้ตั้งแต่สองทุ่ม มีหม้อถุงกับโต๊ะพับอีกสองตัว นิพนธ์ยังไม่ทันถามว่าเอาไปยังไง เพลงก็บอกว่าให้ขนขึ้นรถเข็นพ่วงตอนตีสี่ วันเสาร์เช้ามืด ลมเย็นมากจนเสื้อยืดบางๆที่นิพนธ์ใส่เริ่มชื้นเหงื่อ เขาเข็นรถพ่วงหนักอึ้งที่เต็มไปด้วยหม้อข้าวหม้อแกง เดินตามเพลงที่ถือไฟฉาย ตลาดนัดวันเสาร์มีคนมาเรื่อยๆ บ้างขายเสื้อผ้าบ้างขายต้นไม้ บ้างก็แค่พาแมวมานั่งเล่น เพลงจัดโต๊ะได้เร็วมาก หยิบของเรียงสวยจนเหมือนซ้อมมาเป็นสิบรอบ เดี๋ยวฉันขายเอง เธอบอกนิพนธ์ นิพนธ์ช่วยตักแกงก็พอไม่ต้องพูด นิพนธ์พยักหน้าอีกแล้ว เริ่มชินกับการเป็นลูกมือที่ไม่ต้องคิดมาก สักพักลูกค้าหญิงสองสามคนแวะเข้ามา เพลงยิ้มต้อนรับเสียงใส น้ำเสียงน่าฟังกว่าตอนอยู่บ้าน ลองชิมลาบหมูหน่อยไหมจ๊ะ น้ำพริกกะปิฉันตำเองนะ เสียงเพลงหวานจนนิพนธ์สะดุด ผัวแอบมองเมียที่หัวเราะกับลูกค้าแล้วคิดในใจว่า คนนี้ใช่คนที่ตะโกนสั่งเมื่อวานหรือเปล่า ลูกค้าคนหนึ่งหันมาถามนิพนธ์ แกงส้มอันนี้เผ็ดไหมคะ นิพนธ์อ้าปากจะตอบ เพลงรีบพูดแทน ไม่เผ็ดจ้าเด็กก็กินได้ ผัวเลยยิ้มแห้งๆ แล้วกลับไปนั่งหั่นผักเงียบๆ พอถึงสายตลาดเริ่มแน่น ลูกค้ามุงร้านเพลงเยอะกว่าร้านข้างๆหลายเท่า บางคนซื้อแล้วกลับมาซื้ออีก เพลงยิ่งยิ้ม ยิ่งพูดคล่อง แถมแถมให้ด้วย นิพนธ์มองเมียแล้วถอนหายใจเบาๆ เหมือนจะภูมิใจ แต่ก็แอบเหนื่อยนิดๆ ตอนเก็บร้านเพลงนับเงินหน้าตาสดใส ขายได้เยอะเลยวันนี้ เพราะฉันพูดดีลูกค้าเลยชอบ เธอบอกพลางห่อเงินใส่กระเป๋า นิพนธ์พยักหน้าอีกครั้ง เหมือนทุกวันแล้วเริ่มขนของขึ้นรถเข็น ระหว่างทางกลับบ้าน เพลงหันมาถามเบาๆ เหนื่อยไหมนิพนธ์ ไม่เท่าไร เขาตอบสั้นๆแล้วหยิบขวดน้ำมาดื่ม เพลงเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วพูดเบาๆว่า ฉันพูดเก่งใช่ไหมล่ะ นิพนธ์พยักหน้า แต่ในใจแอบคิดว่าอยากให้เมียพูดหวานแบบนี้กับเขาบ้างสักนิดก็ยังดี สายวันจันทร์เพลงเดินออกมาจากตลาดเช้าในมือหิ้วถุงใส่ผักกับเครื่องแกง แดดยังไม่ร้อนเท่าไหร่ แต่หน้าเพลงเริ่มเหงื่อตก เพราะยังไม่ได้ของที่ต้องการ ไหนบอกว่ามีปลาร้าต้มแบบถุงแล้วเธอบ่นเบาๆกับแม่ค้าที่เดินสวนมา พอกลับมาถึงบ้านเพลงเดินเข้าไปในครัวก็เห็นนิพนธ์กำลังจัดของเข้าหม้อ ปลาร้าอยู่ไหน เพลงถามเร็วมากเหมือนกลัวว่ามันจะละลายกลางอากาศ นิพนธ์ยิ้มแล้วหยิบขวดสีน้ำตาลออกมาวางลงตรงหน้าเมียแบบมั่นใจสุดๆนี่ไงฉันซื้อมาให้แล้วเขาพูดเหมือนกำลังทำความดี เพลงมองขวดแล้วเบิกตากว้างอันนี้ไม่ใช่ยี่ห้อที่ฉันใช้ นิพนธ์เริ่มหน้าเสีย แต่ยังพยายามอธิบาย ก็คนขายบอกว่าอร่อยเหมือนกัน เหมือนกันแต่ไม่ใช่เพลงพูดชัดมากแล้วหันไปเปิดหม้อไฟอย่างแรง เธอหยิบพริกลงไปคั่วมือแรงเหมือนตำให้พริกจำหน้าได้ ฉันบอกกี่ครั้งแล้วอย่าซื้อของเองถ้ายังจำชื่อไม่ได้เสียงเพลงเริ่มสูงขึ้น นิพนธ์นิ่งไปเดินออกจากครัวช้าๆเหมือนกำลังถอนใจลึกๆโดยไม่ให้ใครเห็น เขาเดินไปนั่งที่แคร่ข้างบ่อปลาสายตาจ้องไปที่น้ำเหมือนกำลังคิดอะไร ลมจากทุ่งพัดมาเรื่อยๆเสียงไม้ไผ่กระทบกันเบาๆบรรยากาศนิ่งมากจนได้ยินเสียงเท้าแมวเดินผ่าน เพลงยังทำกับข้าวอยู่ในครัวใจร้อนแต่ปากเงียบเธอหันมองขวดปลาร้าบนโต๊ะแล้วก็ถอนหายใจ ตอนเที่ยงลูกค้าเริ่มทยอยมา เพลงยืนขายตามปกติ แต่น้ำแกงวันนี้ออกเค็มไปนิด ป้าสวัสดที่มากินประจำพูดเบาๆว่าวันนี้ปลาร้าแปลกรสนะลูก เพลงแอบหันมามองหม้อแล้วพึมพำในใจว่า รู้แล้วล่ะว่าเลือกผิดคน ตอนบ่ายเพลงทำกับข้าวต่อรอบเย็นเธอหยิบหม้อเปล่ามาล้างที่บ่อหลังบ้าน นิพนธ์ยังนั่งเงียบที่เดิมไม่ขยับไปไหนตาก็ยังจ้องบ่อปลาอยู่ จะนั่งอยู่อย่างนั้นทั้งวันเลยเหรอ เพลงถามแบบเสียงเบาไม่มีแววโมโห แค่ไม่อยากทำให้ร้านเสียอีก นิพนธ์พูดช้าๆแล้วมองหน้าเมีย เพลงเงียบไปครู่หนึ่งแล้วพูดว่าตอนฉันทำผิดฉันก็อยากให้เธอเข้าใจ แต่พอเธอทำผิดฉันกลับโวยวายใส่ เสียงเพลงเบาเหมือนกำลังยอมรับ นิพนธ์ไม่พูดอะไร แต่ลุกขึ้นยืนเดินเข้าไปในครัวพร้อมหม้อเปล่าในมือ วันนั้นตอนเย็นเพลงยังคงขายของตามปกติ ลูกค้าเริ่มกลับมาเรื่อยๆ แต่หม้อน้ำพริกปลาร้าถูกวางไว้ข้างในไม่ได้นำออกมาขาย เพลงพูดเบาๆว่า เอาไว้กินกันเองในบ้านก็พอ แล้วหันไปยิ้มให้ผัวที่กำลังจัดจานข้าว เช้าวันพระใหญ่ เพลงตื่นตั้งแต่ยังไม่สว่างดี เดินห่อของใส่ถุงผ้าอย่างขมักเขม้น วันนี้ไปทำบุญกับกลุ่มแม่ค้าในตลาดนะ เธอบอกนิพนธ์ระหว่างที่กำลังหั่นกล้วยทอดใส่ถุง นิพนธ์ล้างมือแล้วหันมามอง พยักหน้าเบาๆแบบไม่กล้าถามว่าใครชวน ถือถุงนี้ด้วย เพลงยื่นถุงใหญ่ให้ผัว น้ำหนักไม่น้อยแต่ก็รับไว้เงียบๆ ระหว่างทางไปวัด เพลงนั่งหน้ารถกระบะของพี่แหม่ม ส่วนนิพนธ์นั่งกระบะหลังกับกล่องของ รถกระตุกกระตุกไปตามถนนลูกรัง ฝุ่นปลิวจนเสื้อเขามีจุดสีน้ำตาลหลายแห่ง ถึงวัดแล้ว เพลงเดินนำหน้าถือถุงเล็กไว้เอง ส่วนถุงใหญ่ให้ผัวถือเต็มสองมือ แม่ค้าหลายคนยืนคุยกันเสียงดัง เพลงเข้าไปร่วมวงอย่างกลมกลืน หน้าตายิ้มแย้ม นิพนธ์ยืนเงียบๆข้างเสา ไม่รู้จะคุยกับใคร มือก็ยังถือถุงไม่ยอมวาง เดี๋ยวไปช่วยตั้งโต๊ะนั่นนะ เพลงชี้ไปที่ศาลาแล้วหันมากำชับเบาๆ อย่าทำของหล่นนะคนมองเยอะ ประโยคนี้เหมือนสั่งทหารก่อนลงสนาม นิพนธ์ยิ้มแห้งๆแล้วเดินไปที่ศาลา ตั้งโต๊ะไปฟังหลวงพ่อเทศไป ถึงเวลาใส่บาตรเพลงยืนหน้าสุด ใส่ข้าวปลาอาหารลงไปด้วยท่าทางอ่อนหวาน นิพนธ์ยืนข้างหลังเงียบๆ เหมือนเงาที่ตามหลังคนมีแสง พอเสร็จพิธีแม่ค้าหลายคนรวมกลุ่มถ่ายรูป เพลงเข้าไปยืนกลางวงอย่างมั่นใจ นิพนธ์ไม่ได้อยู่ในรูป แต่ถือของให้ทุกคนเรียบร้อย แบบไม่มีใครขอ พอกลับถึงบ้าน เพลงหยิบของใส่ตู้แล้วพูดเสียงธรรมดา นิพนธ์วันนี้เธอทำตัวดีมากนะ เหมือนเป็นคำชมที่แอบมีอะไรซ่อนอยู่ แค่ไม่พูดเสียงดังเหมือนอยู่ครัวก็พอ เธอเสริมท้ายแบบไม่ปล่อยโอกาสพลาด นิพนธ์ไม่พูดอะไร แต่เดินไปนั่งที่แคร่ไม้ข้างบ่อปลา ท่าทางนิ่งๆเหมือนเดิม ลมจากทุ่งยังพัดมาเรื่อยๆ น้ำในบ่อขยับเบาๆตามปลาว่ายวน เพลงเดินตามมานั่งข้างๆ ถือขวดน้ำมาให้วางไว้ตรงหน้า ถ้าฉันพูดแรงไปก็ไม่ต้องเก็บใส่ใจมากหรอกนะ เสียงเธอเบาลงกว่าปกติ นิพนธ์ยิ้มนิดเดียวแล้วพูดว่าไม่เป็นไรฉันชินแล้ว เพลงหันไปมองหน้าเขา แต่ไม่พูดอะไรอีก แค่นั่งเงียบๆข้างกัน เช้าวันอาทิตย์ฟ้าหม่นหม่นเหมือนจะฝนตก เพลงเดินไปเปิดเตาแบบคนง่วงง่วง แต่พอหันซ้ายหันขวา กลับไม่เห็นนิพนธ์อยู่ที่ครัว ทั้งที่ปกติเขาจะมาก่อนเธอ เธอเดินไปหลังบ้านไม่เจอเดินไปหน้าบ้านก็ไม่เจอแม้แต่เงา ไปไหนแต่เช้า เพลงพูดคนเดียวแล้วเดินมานั่งหน้าร้านด้วยสีหน้าหงุดหงิด สายแล้วนิพนธ์ยังไม่กลับเพลงเริ่มใจไม่ดีแต่ไม่พูดออกมา จนเกือบแปดโมงป้าสวัสดเดินมาที่ร้านถือขนมใส่ไส้มาฝาก เมื่อเช้าเห็นผัวเธอนั่งกินกาแฟอยู่ร้านป้าส้ม ป้าพูดหน้าตาเฉย เพลงชะงักหน้าตึงขึ้นทันทีมือที่กำลังตักแกงหยุดนิ่งไปครู่หนึ่ง ป้าส้มไหนนะเพลงถามเสียงเบาแต่ดุ ร้านที่มีเพลงเปิดทุกเช้าใช่ไหม พอสายร้านเริ่มว่างเพลงเดินไปที่ร้านกาแฟตามคำบอกเดินเร็วแบบไม่แคแดด พอถึงหน้าร้านก็เห็นนิพนธ์นั่งอยู่มุมโต๊ะข้างหน้าเป็นแก้วกาแฟกับขนมปังปิ้ง เขานั่งฟังเพลงลูกทุ่งเบาๆแววตาดูสบายใจแปลกๆไม่เหมือนตอนอยู่บ้าน ป้าส้มยืนอยู่หลังร้านพอเห็นเพลงก็รีบเดินหายไปข้างในเหมือนรู้สถานการณ์ เพลงเดินไปนั่งฝั่งตรงข้ามไม่พูดอะไร แต่มองหน้าผัวแบบนิ่งๆนิพนธ์ยังไม่พูดแค่ยกกาแฟขึ้นจิบอีกคำ ก่อนจะพูดเบาๆที่นี่ไม่มีเสียงสั่งไม่มีเสียงเร่งไม่มีเสียงโวยวาย เพลงฟังแล้วนิ่งมือวางบนโต๊ะแบบไม่ขยับสีหน้าไม่พอใจแต่ยังควบคุมอยู่ แล้วที่บ้านฉันทำให้เธอเครียดมากใช่ไหม เธอพูดเสียงแข็งแต่ตาเริ่มแดง นิพนธ์ไม่ตอบทันทีมองออกไปข้างนอกก่อนจะพูดเบาๆว่า ฉันไม่ได้เครียดหรอกแค่อยากอยู่เงียบๆบ้างไม่ต้องฟังใครพูดทุกนาที เพลงเงียบไปสักพักก่อนจะถามเบาๆว่าจะกลับไปร้านไหม ถ้าไม่มีเสียงบ่นตั้งแต่ยังไม่หายง่วงฉันก็กลับ นิพนธ์พูดแล้วมองหน้าเมียตรงๆ เพลงลุกขึ้นยืนช้าๆเดินออกจากร้านโดยไม่พูดอะไร แต่น้ำตาเริ่มคลอเบ้า นิพนธ์นั่งต่ออีกครู่หนึ่ง ก่อนจะยกกาแฟดื่มหมดแก้วแล้วลุกเดินตามไปช้าๆ ตอนบ่ายร้านข้าวแกงเปิดตามปกติ เพลงยืนตักแกงเงียบๆไม่พูดจา นิพนธ์จัดจานล้างถ้วยเดินเข้าออกครัว โดยไม่มีเสียงสั่งจากเมียเหมือนทุกวัน ลูกค้าบางคนมองแล้วแอบกระซิบกันเบาๆว่าร้านนี้เงียบลงผิดปกติ เช้าวันจันทร์ท้องฟ้าครึ้มฝน ลมแรงจนผ้ากันเปื้อนปลิวไปพาดรั้ว นิพนธ์เดินไปเก็บผ้าด้วยสีหน้าเรียบๆ เหมือนทุกอย่างในใจยังคงเงียบ หลังร้านวันนี้เงียบกว่าปกติ เพลงไม่สั่งไม่บ่นไม่พูดอะไรมากเหมือนเคย แค่ตักแกงจัดจานแล้วก็ยืนขายด้วยสีหน้าเรียบๆ ตอนเย็นร้านปิดเร็ว ลูกค้าน้อยเพราะฝนตก เพลงเดินไปเก็บของที่หลังบ้าน ขณะเธอจะทำความสะอาดแคร่ไม้ เธอเห็นกระดาษปึกหนึ่งมัดไว้ด้วยหนังยางวางอยู่ใต้แคร่ เธอหยิบขึ้นมาเปิดดู เจอเป็นกระดาษเก่าๆที่นิพนธ์เขียนใส่ทุกวัน บางแผ่นยับบางแผ่นเปื้อนรอยน้ำ แต่ทุกแผ่นมีลายมือของนิพนธ์เขียนไว้แน่นเต็มหน้า วันนี้โดนสั่งตั้งแต่ตีห้า เมื่อไรจะได้กินข้าวอุ่นๆตอนแปดโมงบ้างนะ เมียพูดเก่งกับคนอื่นจัง แต่ทำไมพูดกับเราทีไรเหมือนดุ เพลงอ่านไปเรื่อยๆ จนมาถึงแผ่นหนึ่งที่เขียนว่า ถ้าฉันหายไปสักวันเธอจะคิดถึงไหม หรือจะเสียใจที่ไม่มีคนให้สั่ง เพลงนั่งนิ่งอยู่นาน ฝนเริ่มตกลงมาเบาๆตรงหลังคาสังกะสี เสียงดังเป็นจังหวะ เธอพับกระดาษทั้งหมดเก็บใส่ถุงพลาสติก เดินกลับเข้าครัวโดยไม่พูดอะไร คืนนั้นเพลงนั่งกระสับกระส่าย ข้าวเย็นก็กินไม่หมด น้ำในแก้วก็แทบไม่แตะ นิพนธ์นั่งล้างจานอยู่เงียบๆ ไม่รู้ว่าเมียอ่านอะไรมา แต่สีหน้าเธอดูแปลกไป พรุ่งนี้อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม เพลงถามเบาๆระหว่างที่นิพนธ์ยังล้างจาน นิพนธ์เงยหน้ามองเล็กน้อย ก่อนจะส่ายหน้าเบาๆแล้วพูดว่า อะไรก็ได้ เช้าอีกวันเพลงตื่นก่อน ทำข้าวต้มหม้อใหญ่ กลิ่นหอมลอยไปถึงหลังบ้าน นิพนธ์เดินเข้ามาเห็น ทำหน้างงนิดๆแต่ไม่ถามอะไร แค่หยิบถ้วยมานั่งกินเงียบๆ เพลงตักเพิ่มให้อีกถ้วย แล้วยื่นให้โดยไม่พูดอะไร แค่มองตากันนิดเดียว นิพนธ์รับไว้ มือแตะช้อนช้าๆ แล้วพูดเบาๆว่าขอบใจนะ เย็นวันศุกร์ นิพนธ์เก็บจานเสร็จ แล้วเดินมาหาเพลงที่นั่งคำนวณบัญชีอยู่หน้าร้าน พรุ่งนี้ขอหยุดวันหนึ่งได้ไหม เขาพูดเสียงนิ่งๆแต่ชัดเจน น้ำเสียงไม่อ้อนไม่เร่ง เพลงเงยหน้ามอง สายตานิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วถามเบาๆว่า ทำไมละ แค่อยากพักบ้าง นิพนธ์ตอบสั้นๆ ไม่ได้อยากไปไหนแค่อยากพัก เพลงไม่พูดอะไร แค่พยักหน้าเบาๆแล้วหันไปเขียนรายการของต่อ เช้าวันเสาร์ฟ้าสว่างช้ากว่าทุกวัน ฝนเมื่อคืนทำให้พื้นดินชื้นชื้นเย็นเย็น นิพนธ์ตื่นมานั่งจิบกาแฟที่แคร่หลังบ้าน มือถือหนังสือพับไว้ใต้แขน แต่พอเดินไปดูหน้าร้าน เขากลับเห็นเพลงตั้งโต๊ะคนเดียว เตรียมหม้อเรียงหน้าพร้อมขาย นิพนธ์ไม่ได้พูดอะไร แค่ยืนมองจากไกลๆด้วยสีหน้าเรียบๆ เพลงตักแกงคนเดียว วางถุงเองขายเอง มีลูกค้าบ้างแต่ไม่เยอะเหมือนเคย ป้าสวัสดิ์เดินผ่านมา ถามว่านิพนธ์ไปไหนล่ะไม่มาช่วยเหรอวันนี้ เพลงยิ้มจางๆ ตอบเบาๆว่า เขาขอหยุดพักวันหนึ่งนะจ้า แต่พอหันกลับมา สีหน้าเธอแอบเหงาเล็กๆ เหมือนอะไรบางอย่างหายไป ตอนสายลูกค้าก็ยังไม่แน่น หลายคนถามหานิพนธ์ บางคนแซวว่าวันนี้แม่ค้าเหงาเนอะ เพลงหัวเราะแห้งๆ ตักแกงไปยิ้มไป แต่ใจเหมือนลอยไปไกล ตกเย็น เพลงเก็บร้านช้ากว่าปกติของเหลือมากกว่าทุกวัน พอเดินเข้าครัวก็เห็นนิพนธ์กำลังหั่นผักอยู่เงียบๆ ไม่พูดไม่ถามอะไร ขอบใจนะที่ไม่ทิ้งร้าน นิพนธ์พูดเบาๆ ขณะหันไปยิ้มเล็กๆให้เมีย เพลงเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะพูดว่าวันนี้ลูกค้าถามหานายทั้งวันเลย นิพนธ์หัวเราะเบาๆ แล้วตอบว่า แต่ไม่มีใครถามถึงเมนูเลยใช่ไหม เพลงยิ้มจางๆ แล้วเดินไปหยิบหม้อใบเล็กมา บอกว่า คืนนี้ฉันจะทำต้มจืดที่นายชอบ เช้าวันจันทร์ ฟ้าครึ้มฝนอีกครั้ง ลมแรงเหมือนเตือนว่าอะไรบางอย่างกำลังจะเกิด เพลงตื่นช้ากว่าทุกวัน เดินออกจากห้องมาพร้อมผมรุงรัง หน้าไม่สดใสเท่าเดิม ฉันทำครัวเองวันนี้ เธอบอกนิพนธ์ที่กำลังล้างหม้อ ไปจัดหน้าร้านแทนละกัน นิพนธ์พยักหน้า แล้วเดินออกไปเงียบๆ ไม่มีคำถามไม่มีคำเถียง เพลงเปิดเตา หยิบเครื่องลงกระทะ ทำผัดเผ็ดหมูตามสูตรที่เคยทำประจำ เสียงกระทะดังฉ่า กลิ่นหอมลอยฟุ้งขึ้นมา แต่สักพักเริ่มมีควันขาวลอยตาม เพลงหันไปหยิบถุงน้ำปลา พอกลับมาอีกที หมูในกระทะเริ่มไหม้จนดำตรงขอบ เธอรีบปิดเตา แต่ก็สายไปแล้ว กลิ่นไหม้ลอยไปถึงหน้าร้าน นิพนธ์เดินเข้ามา เห็นสภาพกระทะแล้วเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะพูดเบาๆว่า เอาหมูออกก่อนเดี๋ยวฉันล้างให้ เพลงไม่พูด แค่ยืนหลบมุมครัว มือกำผ้าแน่นๆแล้วถอนหายใจหนักๆ ตอนเปิดร้านลูกค้ามากันปกติ แต่จานผัดเผ็ดโดนว่านิดหน่อย เพราะกลิ่นยังติดไหม้ ป้าสวัสดพูดเบาๆว่า วันนี้ผัดเผ็ดไม่เหมือนเดิมนะลูก เพลงฝืนยิ้มแล้วหันหลังเข้าครัวทันที มือหยิบหม้อแบบไม่มั่นใจเหมือนก่อน นิพนธ์เดินตามเข้ามาไม่พูดอะไร แต่ยื่นขวดน้ำให้พร้อมขนมปังหนึ่งแผ่น กินอะไรก่อนก็ได้นะ เขาพูดเสียงเบา เมื่อเช้าคงยังไม่ได้กิน เพลงเงยหน้ามามอง ตาเริ่มแดง แล้วพูดว่าฉันเหนื่อยจังเลยนิพนธ์ นิพนธ์พยักหน้าเบาๆ แล้วพูดว่าพักได้ ไม่ต้องเก่งทุกวันก็ได้ เพลงยืนนิ่งไปสักพัก ก่อนจะพูดเบาๆว่า ฉันขอโทษนะที่เคยทำให้เธอเหนื่อยขนาดนั้น นิพนธ์ไม่ตอบ แค่ยิ้มมุมปากนิดๆแล้วพูดว่า เอาแกงส้มอีกหม้อไหมเดี๋ยวฉันจัดให้ เพลงหัวเราะในลำคอ น้ำตาคลอ แล้วพยักหน้าเบาๆ พร้อมรอยยิ้มที่ไม่ได้เห็นมาหลายวัน เช้าวันจันทร์ ฟ้าเปิดแดดไม่แรง ลมจากทุ่งพัดเย็นสบายจนต้องใส่เสื้อคลุมบางๆ เสียงเปิดเตาดังมาตั้งแต่ตีห้า แต่วันนี้ไม่ใช่เสียงรีบเร่งแบบเดิม เพลงยืนล้างผักเงียบๆ ส่วนนิพนธ์กำลังต้มน้ำซุปด้วยสีหน้านิ่งๆ ไม่มีเสียงสั่งไม่มีเสียงเร่ง มีแค่เสียงหม้อเดือดเบาๆกับเสียงช้อนกระทบหม้อ พอถึงเวลาจัดร้าน นิพนธ์เป็นคนเรียงโต๊ะเอง เพลงยืนเช็ดป้ายชื่อร้านที่ลอกเลือน เธอเขียนเพิ่มด้วยปากกาว่า ข้าวแกงรสบ้านบ้านคู่ผัวเมีย นิพนธ์แอบเห็นแต่ไม่พูดอะไร แค่ยิ้มน้อยๆขณะหั่นแตงกวาวางข้างจาน ร้านเริ่มมีลูกค้าเข้ามา บางคนมาใหม่บางคนมากันเป็นคู่ วันนี้มีผัดเผ็ดอร่อยจ้า เพลงพูดพร้อมหัวเราะเบาๆ ลูกค้าก็หัวเราะตาม นิพนธ์เดินออกมารับเงิน พูดกับลูกค้าบ้างเล็กน้อย ไม่มีคำสั่งไม่มีความเกรง ร้านดูครึกครื้นขึ้นแบบแปลกๆ ทั้งที่ยังขายของแบบเดิมๆ ตอนพักสาย เพลงยื่นข้าวกล่องให้ผัว พร้อมพูดเบาๆว่ากินให้หมดนะใส่ของชอบไว้หมดเลย นิพนธ์เปิดดู เจอไข่พะโล้ที่ตัวเองชอบ กับข้าวผัดที่มีใบมะกรูดโรยหน้า เขาหยิบช้อนขึ้นมาแล้วพูดว่า วันนี้อร่อยกว่าทุกวันเลย เพลงนั่งลงข้างๆ ไม่พูดอะไรแค่ยิ้มแล้วเอามือยันโต๊ะเบาๆ ตอนบ่าย เพลงเขียนป้ายเล็กๆวางหน้าร้านว่า หยุดทุกวันพระ นิพนธ์เห็นแล้วถามว่าจะหยุดจริงเหรอ เพลงพยักหน้า ตอบว่า วันพระก็ต้องพักบ้างใจเราจะได้สงบเหมือนข้าวแกงร้อนๆ ตอนเย็นร้านปิดตามเวลา สองผัวเมียช่วยกันล้างหม้อเหมือนทุกวัน แต่วันนี้ล้างไปหัวเราะไป ไม่มีใครรีบไม่มีใครเร่ง พอล้างเสร็จเพลงหันไปพูดว่า ถ้าเธอจะเขียนอะไรใส่กล่องใต้นั้นอีก ฉันจะไม่แอบอ่านแล้วนะ นิพนธ์ยิ้มแล้วตอบว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันเขียนแปะไว้ตรงหน้าหม้อเลย เธอจะได้อ่านตอนตักข้าว เพลงหัวเราะเบาๆ แล้วพูดว่า ถ้าเขียนว่ารักไว้หน้าหม้อทุกวัน ฉันจะตักหม้อนั้นก่อนเลยนะ จบด้วยภาพร้านข้าวแกงหลังบ้าน ที่มีผ้าป้ายเก่าๆกับรอยยิ้มใหม่ๆ ของสองคนที่เริ่มเข้าใจกันมากขึ้น